เนี่ยคุณเป๊ะเพราะว่าเนี่ย
สวัสดีครับ นี่ หัวหน้าเขาสิเฮ็ดอันนั้นให้
เอาเดี๋ยวมันเม็ดห้าสิบตัวนี้
เอาเศร้าหาคือเก่าเราก็สิเปลี่ยนใส่
ฮะ ต้นตัวพุ่นน่ะ
มีโครงการไม่ไม่อัน ไม่บักกอกได้พี่น้องนี่บักกอกที่ตำใส่บักฮุงหั่นนะ <laughs>
เอาพวกนั้นได้บ่อยอ่างพวกน้อย
เพิ่นบักลงจากพูนต่อมันขาวๆพูน เพิ่นสิเคลียร์พื้นที่ให้ลูกเพิ่น สิถมขี้ดินเขาสิปลูกบ้านนะท่าน เขาเจ้ากำลังสิมีเงิน ตัดขันละเม็ดยี่สิบห้าแม่นบ่เออ
อืม
เป็นล็อกเป็นล็อกเม็ดยี่สิบห้า สรุปแล้วนี่ได้สามล็อก
เอาหนาน้อยก็หันเขาบ่เอาวะ
เอา เอาเอา นานแน่น้อยกว่าก็เอาเพราะ เอาสิไปอันต่อกันเอา เพราะว่าปกตินี่มันหนาสามสิบ ทำแล้วแต่การเขาปรับใส่ดอก
เอาโอเค
มีแต่เสี้ยนได้นี่เสี้ยนไม้ได้นี่เสี้ยนกอกับเสี้ยนอัน เจ้าเสี้ยนหยังก็
ว้า
โอ้ย
ไม่ประสงค์ออกนาม บ่ประสงค์ออกนามครับ
เฮ็ดอันนั้น ไม่บักกอก ให้เพิ่นเลื่อยเฮ็ดห้างเพิงให้ได้การบาดนี่ ที่แรกว่าที่ถิ่มไว้ซื้อว่า น่าคอยสงสัยอยู่ว่า ความทนของเพิ่นทอนล่ะ
ว่ามันก็ดีก็ไม่ม่วงนะ
มันดีกว่าไม่อัดบ่นะ
ว่า
ไม่อัดเนี่ยมันยังแตกไปเลยเนาะ
มันบ่แตกแล้วอ่ะดิ มันบ่ถึงน้ำมันแห้งมันไปเช็คแล้ว เจ็บท้องก็ไม่ติดเจ็ดผู้เดียว
บ่
มันก็มันแห้ง
โอ้ย แต่ไม่ตีนเปียกก็ว่ามันคักแต่เด้อันนี้ไม่บักกอกอันนี้
ถ้าเขาเอาจะเอาไม้ติดเจ็ดเป็ดเป็ดเฮ็ดล่างกัน
โลกทั่วโลกให้เชื่อว่าเขาก็เฮ็ดเขาก็จังซั่นจังซี่
โอ้ยมันบ่มีผู้ใดเชื่อแล้ว
อืม เออ
ทุกประเทศเพิ่นก็เห็นอยู่หมดหมดแล้วว่ามันว่าว่าแม่น
เออ เออ
มันเป็นไปบ่ได้ว่าไทยจะเฮ็ดก้อนหัน
เออ
เขาว่าไทยเฮ็ดก้อนนึงเจ้าทำจังไดบ่ยิงไปหาฐาน
ประธานาธิบดีท
ทหารไทย
ถ้า
รัมป์
ถ้ามันเทศไปท่านมันต้องเอาไปเอา ที่พ่อตะบอง เดี๋ยวพระประลาด แล้วก็อันนั้นกลับขึ้นมาให้ไทย ขอเลยขอเกิน
นี่
ยังอีก
คือเศร้า ค่ำละ
รูดอีกแล้ว
ฮะ
รูดอีกแล้ว
น็อตตัวนั้น
พอกันกับฝรั่งอันบอกให้ไปเรื่อยอันไม่ของนี่ เอาง่าย
โอ้สบายแล้วบาดนี้ได้แนวห้างเพิงละ
ริมรูดแล้ว
กำลังคิดอยู่เดี๋ยวนี้ ว่าสิหาไสวะ แจ๋ว
เป็นหยังคือฟันได้ดีใช่ไหม
เยี่ยมมาก เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
เห็นบ่ สองเส้นพอดีเป๊ะเลย
เยี่ยมมากเลย
งามเลย เห็นไหมบ่
หันละหันละ
ยายผ่านนะ
ปัดปัดใช่แล้วแนวปัด
ที่แกไม่ได้คือแผ่นนั่น
แม่น กาเอาก็ได้ว่าต้องดีดหรอก
ว่าดีก็ว่าสิฮู้ซะล่ะ
บ่ต้องดีด กาเอาเลย
นี่ก็เบิ่งเนี่ยสองเส้นสอง เส้น โอ้
อ้วนนิดนึงอยู่อ้วนนิดนึงอยู่
อ้วนโพดนั่นผมว่า
บ่ไปยังได้คือกันแต่ว่ามันอยากอ้วนนิดนึง
ดีแล้วบานเด้อตัวนี้โตดีแล้วนั่นงามเลยโมผ่านโมผ่านเลย
อยากหนาโพดอยู่ดอก ประมาณ เกือบสามเส้น ปกติเขาเอาหันเส้นเคืองแต่ว่าอันนี้ประมาณเกือบสามเส้นแต่ว่าเพื่อแห้ง เพื่อแห้งเรื่องประมาณเหลือ สองเส้น ถือว่าโอเค